ตอนนี้ <coughs> บรรยากาศยามเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู กับดักปลาของเราเหมือนเคยครับ เช้า ปลาเข้ามา2ตัวครับ นี่เป็นบรรยากาศสวนของคนป่านะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไป ขุดคลองแล้วก็ เอามะพร้าวน้ำหอมมาลงครับ คาดว่าอนาคตก็ จะได้อาศัย มะพร้าวนี่แหละ ช่วยเสริมรายได้ ในอนาคตครับ ระหว่างนี้เราก็หา หอยหาปูหาปลากินไปก่อนครับ ระหว่างที่รอมะพร้าวโต รู้สึกว่ายามเย็นนี่ ปลามันจะเข้ากับดักเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าน้ำยังไหลอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนไปดูไซจะพา โอ้น้ำไหลแรงมากครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ท้องนาครับ สายพันธุ์กข15ครับ ปลา อุ้ยปลาช่อนมันจะขึ้นมาครับ โอ้ยมองเกือบจะไม่ทัน มันเห็นผมมันตกใจวิ่งกลับคืนแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูกับดักของเราต่อ มีเสียงอยู่นะเมื่อกี้เสียง รู้สึกว่าตอนเย็นจะมีเข้าไหม โอ้มีเข้าอยู่ครับตัวหนึ่งปลาช่อน เดี๋ยวไว้อย่างนี้แหละ ไปล่อตัวอื่น เดี๋ยวไว้มาลุ้นตอนเช้าเอา น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ ปลาตัวไม่ใหญ่ครับก็เลยไม่ได้เอา เดี๋ยวไว้นี่ น้ำไหลขนาดนี้ครับ รอมาลุ้นพรุ่งนี้ครับ อากาศท้องไร่ท้องนาครับ เดี๋ยวเราอัปเดตพรุ่งนี้เช้าครับ